โหกลิ่นคาวแรงมากแม่คิดว่าอยู่สะพานปลา
มันกินง่ายหลีเด้กินง่ายผู้ชายกับกินคอลลาเจนได้ครับผม
เทรนด์ของตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอนาคตเนี่ยเราต้องกินน้อยได้มาก หรือถ้ากินเท่าเดิมเนี่ยมันต้องได้คุณสมบัติที่มันดีขึ้น เราก็เลยพัฒนาสารตัวหนึ่งตัวนวัตกรรม Cell Enhance ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราเติมเข้าไป มันสามารถนำพาสารชนิดอื่นเนี่ยเข้าสู่ในระดับได้เซลล์ได้ดียิ่งขึ้น ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้น
ตอนนี้มิ้งอะเลยวัยรุ่นแล้ว แล้วก็พอไปหาหมอนะคะ สิวก็ไม่หายสักทีค่ะ
เอาจริงปะยี่ห้อดังรีวิวเยอะวิจัยแน่นมาจากอะไรอย่างนี้ไม่ได้กล่องละเป็นพันสุดท้ายโยนทิ้งจ้า
ผมก็งงว่าเอ้าทำไมเราเป็นผู้ชายเราต้องทานคอลลาเจนผู้หญิงเขาทานกันไม่ใช่เหรอ
จริงๆ การเสริมคอลลาเจนนะฮะก็สามารถรับประทานได้ในทุกช่วงอายุ โดยเฉพาะในคนที่อายุ 20 ปีขึ้นไป ก็จะเริ่มมีภาวะความตึงเครียดที่ทำให้มีการทำลายของคอลลาเจนมากขึ้น
มันดูดซึมได้ดีมากๆ เป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นมาเพื่อคนยุคนี้เลยนะคะ
เคยคิดได้ครับว่าคอลลาเจนนี่มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับผู้ชายแฮงแต่ผมอ่ะมาพ้อคอลลาเจนตัวนี้มันกินง่ายหลีเด้กินง่ายผู้ชายกับกินคอลลาเจนได้ครับผม
เซลล์ผิวของเราก็แข็งแรงขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปหาหมออีก ไม่ต้องแต่งหน้า แล้วเราก็สวยมั่นใจค่ะ
คือแบบชิลมากกินเพลินไม่ต้องผสมกับอย่างอื่นให้มันลำไยคอลลาเจนตัวอื่นบายลาก่อน